ทุกคนครับ มาเบิ่งหยังนี่ เป็นซากลูกหนูตายครับพี่น้อง นี่ นี่ ฮอยกินเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง กินสดๆ เลยนี่เมื่อกี้นี่ นี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ ลูกหนูยังน้อยๆ อยู่ครับ กินบ่ทันเบิดครับ อันนี้ตอนนี้กินตัวนั้นเบิดแล้ว กินตัวนี้กินไส้กินหยังเบิดแล้วครับ เหลือตัวนี้ครับ กินบ่ทันเบิด เพิ่นกำลังสิเจาะไส้กินครับพี่น้อง เมื่อกี้เฮาเห็นคนย่างไปนี่เมื่อกี้ครับพี่น้อง ก็เลยเอิ้นถาม บ่ไต่ บ่เปิดไฟพร้อมเด้ พายถุงครับ นี่ยังอยู่อยู่ เพิ่นยังอยู่อยู่ แต่เพิ่นบ่เปิดไฟ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาหาอัน เก็บฮวงข้าวครับ แต่บ่เปิดไฟเก็บ ได้บ่ล่ะ เอา คือสิเก็บฮวงข้าวบ่เห็นฮุ่ง คือสิเก็บได้ ไฟเบิดคือบ่กลับบ้าน ถ้าผู้ใดก่อ โอ้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเพิ่นครับ เก็บฮวงข้าวได้บ่ แล้วเพิ่นเก็บฮวงข้าว แท้ก่อ ใช้ได้ยังก่อ ในฮวงข้าว บ่ โอ้ อยู่บ้านเฮาอยู่บ่ สวนผึ้งอยู่บ่
อันใดครับ
อยู่บ้านสวนผึ้งอยู่บ่
ผมอยู่บ้านบุงนา ผมกินบ้านสวนผึ้ง
โอ้ มาหาฮวงข้าวไฟเบิดครับพี่น้อง แต่ในถุงบ่มีหยังจักอย่าง ย่างบ่เปิดไฟพร้อม หยังวะ มันเป็นยังไง ซากหนูก็ตายอยู่เมื่อกี้นี่ สองตัวครับพี่น้อง ไปแล้วพุ้น พอเขาจะไปถามไกลๆ ไปแล้วครับ นี่เขาใส่บ่วงแถวนี้แหละครับ ใส่บ่วงเต็มหมดเลยแถวนี้ โอ้ มาจังใดวะ ไปแล้วพุ้น งง มาหาเก็บฮวงข้าวแต่บ่ไต่ไฟมาครับ ไป เอาไต่บ่วงเฮาต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ส่งแบบทะแม่งทะแม่งแล้วครับ เดี๋ยวจะเบิ่งบ่วงเฮาเบิดแล้วเฮาสิกลับเลยครับ รู้สึกทะแม่งทะแม่ง ไปครับ ยามบ่วงเฮาต่อ ใส่ไว้แถวๆ นี้แหละครับ นี่บ่ที่บ่วงหายที่ห้อยบ่วงขาดบ่วงหยัง มีแนวเอาไปกินนี่แล้วครับพี่น้อง เห็นซากหนูหลายเทื่อเลยเด้ ว่าอยู่หนูเขาใส่ คือถืกบ่วงหลายอยู่ แต่มันขาดครับพี่น้อง ห้อยขาดเต็มเลย หมู่บ้านก่อนนี่ก็ขาด นี่ครับ ฮอยหนูถืกบ่วงด้วยนี่ครับพี่น้อง ใส่ไปนี่ เห็นไหม มุ่นอายะเลยนี่ ใส่ไปนี่ครับ หายอีกแล้วบ่วงเฮา บ่วงหายครับพี่น้อง หมุนเลยพุ่น ให้มันกัด ให้มันถืกบ่วงครับ โอ้ เอาไปกินอีกแล้ว นี่ นี่บ่วงเฮา อุ้ย นี่ครับ ขาดอีกแล้ว นี่ครับ เห็นแต่เสา ขาดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เอาไปกินอีกแล้วนี่ โอ้ สักสงสัยซะแล้วครับพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่หนูถืกบ่วงคือขาดทุกหลังทุกหลังแท้ ที่ใดได้มีแนวเอาไปกินครับพี่น้อง โอ้ย ขาดถิ่มเบิดบ่วงเฮา ไป บ่ใส่แล้วครับพี่น้อง ใส่ไว้ก็มีแนวเอาของเฮาไปกินเบิดแล้วล่ะ ขาดหมุนปุยๆ เลย โอ้ ขนคิงลุกเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> รู้สึกขนคิงลุก ซากหนูตายเต็มเลยเมื่อกี้นี่ ขนลุกพี่น้อง ไป จามม่วงฟ้าวแล้วฟ้าวกลับครับ <laughs> แค่นี้ครับพี่น้อง